นายประสบชัยแก้วยลุน
โชคดีที่
ประวัติการศึกษา
สวมเครื่องแบบ
พุทธศักราช 2521 จบประกาศนียบัตรประถมศึกษาตอนปลายป.7 ที่โรงเรียนบ้านแป้นสามัคคีราชบำรุง พุทธศักราช 2524 จบประกาศนียบัตรมัธยมศึกษาตอนต้นมศ.3 ที่โรงเรียนสกลราชวิทยานุกูล พุทธศักราช 2527 จบประกาศนียบัตรวิชาชีพเกษตรกรรม ปวช จากวิทยาลัยเกษตรกรรมนครพนม พุทธศักราช 2529 จบประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส จากวิทยาลัยเกษตรกรรมนครพนม พุทธศักราช 2533 จบครุศาสตร์บัณฑิตการประถมศึกษา จากวิทยาลัยครูสกลนคร พุทธศักราช 2553 จบศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิตการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ประวัติครอบครัว
ความหมายข้า
สมรสกับนางกงใจแก้วยลุน
มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ทำความดีเพื่อชาติไทย
มีบุตรธิดาร่วมกัน2 คน
สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยึดมั่นหัวใจ ในหลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน
ประวัติการทำงาน
เทียมกัน
บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม 2536 ที่โรงเรียนบ้านดงเหนืออำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนคร 14 ตุลาคม 2537 ดำรงตำแหน่งอาจารย์ 1 โรงเรียนท่าสารราชวิทยา สปก.โพนาแก้ว 22 ธันวาคม 2540 ดำรงตำแหน่งอาจารย์ 1 โรงเรียนบ้านนาจาร สปอ.โพนาแก้ว 2 ธันวาคม 2548 ดำรงตำแหน่งครูชำนาญการและครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนท่าสาราราชวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสกลนครเขต 1 1 กุมภาพันธ์ 2554 จนถึงปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านแป้นสามัคคีราชบำรุง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต1ผลงานดีเด่น ได้รับรางวัลครูผู้ฝึกสอนจรวดขวดน้ำ1 ใน 10 ระดับประเทศ ครูผู้สอนการงานอาชีพดีเด่นระดับอำเภอ รวมอายุราชการ 31 ปี 2 เดือน
สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร
นางกงใจแก้วยลุน
ด้วยสัจจะที่ฉัน
ประวัติการศึกษา
ให้ไปฉันภูมิใจ
พุทธศักราช 2517 ได้รับประกาศนียบัตรประถมศึกษาตอนต้นป.4 ที่โรงเรียนชุมชนบทมาดพอกน้อย พุทธศักราช 2521 ได้รับประกาศนียบัตรประถมศึกษาตอนปลายป.7 ที่โรงเรียนชุมชนบทมาดพอกน้อย พุทธศักราช 2524 การศึกษาผู้ใหญ่ระดับ 4 ม.3 ที่โรงเรียนชุมชนบทมาดพอกน้อย พุทธศักราช 2528 ได้รับประกาศนียบัตรมัธยมศึกษาม.6 ที่โรงเรียนพนาวุฒาจารย์อำเภอพนาจังหวัดสกลนคร พุทธศักราช 2533 ได้รับวุฒิครุศาสตร์บัณฑิตการประถมศึกษาที่วิทยาลัยครูสกลนคร พุทธศักราช 2554 ได้รับวุฒิศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิตการบริหารการศึกษามหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ประวัติการทำงาน
สวมเครื่องแบบ
บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ 2 ตุลาคม 2534 ที่โรงเรียนบ้านดอนแดง ตำบลดงเหนือ อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร 1 ตุลาคม 2540 ดำรงตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 5 โรงเรียนบ้านนาจารย์ อำเภอโพนาแก้ว จังหวัดสกลนคร 22 ธันวาคม 2540 ดำรงตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 5 โรงเรียนท่าสาราราชวิทยา 1 พฤศจิกายน 2547 จนถึงปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านแป้นสามัคคีราชบำรุง รวมอายุราชการ 33 ปี ผลงานดีเด่น ได้รับรางวัลครู100,000ครูดี ครูผู้ฝึกสอนกิจกรรมวาดภาพระบายสีระดับภาค ครูผู้ฝึกสอนการแข่งขันสวนถาดชื้นระดับประถมศึกษาระดับภาค
ความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ทำความดีเพื่อชาติ